สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์ คลิปนี้เป็นการแนะนำบริการรับทำจุดเช็คอินเพจหมายถึง ช่องโพสต์ครับ แล้วปุ่มเช็คอิน ในมือถือก็ปุ่มเดียวกันนะครับ ในช่องโพสต์สัญลักษณ์เช็คอิน ไม่ได้สร้างจากปุ่มเพิ่มใหม่ หรือเช็คอินลอยนะครับ นี่เขาเรียกเช็คอินเพจครับ เพจนี้เลยสดๆร้อนๆ น้องเขาทักเข้ามาคุยเรื่องเพจ ใช้บริการเพิ่มผู้ติดตาม ในส่วน rate ลักนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ในท้องตลาดใน Google หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เขาประกาศส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณประมาณ สามสิบ สตางค์จนถึง หนึ่ง บาทต่อผู้คนติดตาม ส่วนใหญ่จะเป็นทั่วโลกนะครับ ในส่วนผู้ติดตามคนไทย rate ราคาค่อนข้างแพงมากนะครับ หนึ่งถึงสอง บาท ไม่ว่าคุณจะใช้บริการกับผมหรือผู้ให้บริการรายอื่นๆนะครับ ราคาตลาด ราคากลางก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมจะยกตัวอย่างว่าเพจน้องเขาทำไมอนุมัติได้รับอนุมัติจุดเช็คอินไม่ได้จ้างเพจนี้ไม่ได้จ้างผมทำจุดเช็คอินนะเขาทำเองแต่เขาเคย เคยจ้างผมทำจุดเช็คอินและลองทำเองแล้วมันก็ขึ้น มันก็ได้ผลในบางช่วงนะครับ หมายถึงว่าทำแบบลวกๆมันได้ผล แต่ถ้าใครต้องการความเป็นมืออาชีพ หรือธุรกิจที่ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องจุดเช็คอิน ผมก็เปิดบริการรับรับทำจุดเช็คอินแบบมืออาชีพ น้องเขาทำแล้วมันขึ้นผม ผมก็ไม่อยากจะไปบอกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเสถียรนะ มันดูผมก็ไม่ได้คะยั้นคะยอให้น้องเขามาใช้บริการกับผมนะ แต่มันไม่ค่อยเสถียรเนื่องจาก ผู้ติดตามมีสองคนครับ เปิดเพจใส่รูปปกโปรไฟล์ แล้วโพสต์ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีการทำ เอส อี โอ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เขาใช้หลักการที่ผมเคยสอนใน YouTube คือทำแบบลวกๆแล้วมันขึ้น คือใส่ให้ครบให้จบให้ถูกต้องในการตั้งค่า ซึ่งเขาก็ทำครับ ครบครับ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ครับ พิกัด location แล้วก็ถูกต้องนะครับ แค่นี้มันก็ขึ้นในบางวงเล็บในบางช่วงนะครับ และบางเพจ สมมติว่ามีคนทำแบบนี้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะน่าจะต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันขึ้นนะ อีกหนึ่งข้อมูลที่ผมเคยบอกทุกคนคือทำ เอส อี โอ ด้วย นั่นคือใส่ นั่นคือสร้างโพสต์หรือคอนเทนต์ อันนี้ไม่มีเลย ไม่มีคอนเทนต์ แต่ก็ได้รับอนุมัติจุดเช็คอินตรงนี้นะครับ นี่นี่ครับ จารินนะครับ เป๊ะเลย นี่คือเช็คอินเพจของน้องเขา ลองเช็คดูแล้วมันใช่ครับ แต่ผมก็แปลกใจ เอ๊ะ มีผู้ติดตามสองคนทำไมมันขึ้นนะครับ ในส่วนหลัก ในในส่วนเรื่อง เอส อี โอ หน้าบ้าน เรียกได้ว่าเกือบเป็นศูนย์นะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ก็ขึ้นเนื่องจากตั้งค่าครบจบถูกต้อง เป็นหลักการที่ผมสอนฟรีใน YouTube อะนะครับ ดังนั้น สำหรับเพจที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ทำตามที่ผมสอนเนี่ยมันก็มีโอกาสขึ้นที่ผมเกริ่นนำข้างต้นคือเรื่องของแผนที่พิกัดสำคัญที่สุดตรงนี้ครับ คลิกรูปดินสอแก้ไขเข้ามาแล้ว แล้วคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแก้ไขครับ ในส่วนปักหมุดแล้วมันเด้งกระโดดไปนู่นมานี่นะครับ อันนี้มันมันต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงผมไม่สามารถ ฟันธงได้ว่าจะแก้ในลักษณะนี้มันเป็นบรรทัดฐานไม่ได้เพราะว่า Facebook บางช่วงนะครับ บางช่วง บางช่วงมันก็ error จริงๆ เช่นคุณปักหมุดเสร็จแล้วคุณกดบันทึกไม่มีปุ่มให้บันทึก เหตุการณ์ ที่หนึ่งนะครับ เหตุการณ์ที่สอง ยังต้องกดเข้ามาแก้ไขครั้งที่สองนะครับ เข้ามาขยับหมุดครั้งที่สองแล้วบันทึก นี่คือการยกตัวอย่างการแก้ปัญหานะ ซึ่ง วิธีการเหล่านี้ในการแก้ปัญหามันเป็นประสบการณ์ครับ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้ มัน error อะไรบ้าง เพราะแต่ละช่วงมัน error ไม่เหมือนกัน เกี่ยวกับชื่อเพจครับ บางคนใช้ใช้อีโมจิในการสมัคร แล้วมันเช็คอินไม่ได้ ครับ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในส่วนนี้ผมทำแทน ในงานบริการของผม ทำจุดเช็คอินเพจครับ ในส่วนกระบวนการทำจุดเช็คอินนั้น จะเป็นการเพิ่มแอดมิน ให้ไปทำแทน ก็สามารถใช้บริการได้หรือใครทำเล่นๆแบบ ดี ไอ วาย ทำเองนะครับ ก็ตามที่ผมได้สรุปนะใส่ข้อมูลของเพจให้ครบให้ถูกต้องในการตั้งค่าตรงนี้นะครับ แก้ไขข้อมูลรายละเอียด สร้างโพสต์ เน้นคำและปัจจัยเรื่อง เอส อี โอ ต่างๆ traffic สัญจรอื่นๆนะครับ มันมันมีหัวข้อค่อนข้างเยอะ เพราะว่าบางคนเนี่ยใส่ข้อมูลครบแล้วมันไม่ขึ้น มันก็ต้องไปดู เหตุผลอื่นๆ ไปซื้อเพจเขามา เพจนั้นมัน เปลี่ยนจาก Facebook ส่วนตัวมาเป็นเพจแบบนี้ มันก็สร้างจุดเช็คอินไม่ได้นะครับ สรุปเลยนะครับ ใครต้องการใช้เงินทำงาน และต้องการความเป็นมืออาชีพก็ใช้บริการได้นะครับ เบอร์โทรของผมขึ้นหน้าจอสามารถเพิ่มเพื่อนไลน์ด้วยเบอร์โทรได้นะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ